สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราได้รับภารกิจมาเอามะพร้าวนะเพื่อนๆเนี่ยครับ นี่ประมาณ2ต้นได้นะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศ ที่สวน มะพร้าว ด้านหน้าเพื่อนๆก็จะเป็นวัดแช่แห้งนะครับอำเภอเมือง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับเพื่อนๆนี่ก็สวนก็อยู่ข้างๆวัดนี่แหละครับ แหล่งน้ำมีเยอะแล้วเพื่อนๆน้ำอยู่ใน ลำคลองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนของเรากำลัง นู่นนะครับเจ้าของสถานที่นะกำลัง เอามะพร้าวฝั่งนู้นนะริมคลอง โอ้ เดี๋ยวผมจะไปเอาไงเพื่อนๆดู รู้สึกว่ามันนี่ได้เต็มแล้วครับเพื่อนๆได้เต็ม นู่นอีกนู่นอีกเดี๋ยวไปดูมะพร้าวจังหวัดน่านนะครับเพื่อน นี่ก็รอ ไม่กี่วันเราก็จะมา เก็บเอากิ่งแห้งๆเอาไป ทำลายนะครับช่วงนี้ทำลายไม่ได้ครับ รัฐบาลไม่ให้จุดไฟเผานะครับ นู่นอีก เดี๋ยวผมไม่รู้จะข้ามยังไงผมเดินไปผมกลัวนี่มันหักนะเพื่อน <laughs> เพื่อนเอาไปยังไงอะ <laughs> เดี๋ยว โอ้มันต้องหามันมีทางอยู่ทางนู้นนะเพื่อน ผมคิดยังไม่ออกว่าจะข้ามยังไงนะ กว้างเหมือนกันนะเพื่อนนู่นนะประมาณ3 เมตรได้นะลำคลองนี่นะ กว้างเหมือนกันนะผมว่า ไปเดี๋ยวหักนะเพื่อนนะผม เดี๋ยวบันไดหักมันจะขึ้นมะพร้าวไม่ได้เสียดายของ เพราะมีบันไดอยู่อันเดียว นู่นนะเพื่อนมันต้องเข้านู่นมาก็เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดมันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนโยนมาก็ได้นะผมว่านะ ต้องหาวิธีให้ได้นะเพื่อน วันนี้ต้องเอาลงให้หมดเพราะมันจะแก่แล้ว
อยู่ตัวนั่นก็ได้เลยนะ
อ๋อมันมีนี่ต้นเพื่อนเดี๋ยวไปดูนะ มืดมืดตึ๊บเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวอันนี้จะโยนไปเอา
อ๋อจะโยนทีละลูกเอาเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งนะเดี๋ยวผมไปเอามากัน ผมมีต้นอย่างนี้ผมจะเอานะผมจะเข้าไปด้วย เพื่อน จะรกหน่อยนะ เดี๋ยวผมไปดูต้นนี้กันนะต้นนี้มันจะเอาได้ไหม ปกติมันจะเถาวัลย์มันไม่ขึ้นนะเพื่อนพอดีเพื่อนก็ภารกิจเยอะไม่ได้มาดูแล อย่างดีนะครับแต่ปกติถ้าสวนบางสวนจะไม่ให้เป็นอย่างนี้นะมัน นี่เถาวัลย์มาขึ้นนะครับ ลูกเล็กก็เอาครับ เพราะว่า เราเอาไปชำแหละ เป็นน้ำขายนะครับเพื่อน ตอนเช้านี้ก็ไปขายมาแล้วนะเพื่อนๆลูกค้าสั่งนะครับ ก็ได้เงินมาเกือบพันเหมือนกันเพื่อนๆวันนี้นะ ช่วงเช้านะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไม่ทันแล้วเราเก็บแล้วพรุ่งนี้ก็ไปขายครับเพื่อนๆ ลูกนี้เราก็ไปใส่รถไว้ครับ
เขียนสีนี่
โอ้มันมีมะพร้าวสีทองนะเพื่อนๆนั่นดู
สีทอง
สีไม่เหมือนเพื่อนนะมาครับปึ๊ด นี่เพื่อนเพื่อน สีอย่างนี้นะผมมันสวยนะผมว่านะสีทองงี้นะ มีต้นเดียวมั้งผมว่า นี่มาหาดูยากนะเพื่อนมาปลูกแล้วก็สูมเอาแล้วไม่รู้ต้นไหนไปต้นไหนนะครับแต่ถ้าจะเก็บเอาพันธุ์นะสบายแล้วครับตัวนี้นะ ต้นนั้นเป็นพันธุ์นะ ดูเพื่อนๆโดนแมลงแล้วเพื่อน <laughs> โดนแมลงต่อยมาแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นรังผึ้งหรือเป็นรังแตน แต่รังแตนในตัวเล็กๆแต่สีทองๆมันเจ็บนะครับผมโดน2-3 วันคันมากนะเพื่อนๆนี่สีแบบนี้ก็พอท่านะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ลาเพื่อนๆไปแล้วครับใช้เวลาเพื่อนๆเยอะเกินไปเดี๋ยวเพื่อนจะ เบื่อ <laughs> เพื่อนจะเบื่อเอาครับ เดี๋ยวถ้าเรา มาเก็บกวาดก่อนนะครับค่อยดูกันครับว่า มันน่าจะมีเยอะนะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปเก็บกวาดนะครับเรา รอฝนซาซานี่จะเข้าฝนนี่แล้วนะครับเพื่อนๆดูไม่ว่าฝนซาแล้ว ช่วงนี้จังหวัดน่านฝนตก เหมือนกันครับสองนี่เมื่อวานนี้ก็ตกไปครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ